สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วในคลิปของช่วงบ่ายนะคะ ของวันศุกร์ตรงกับวันที่ 24 นะคะ เดือนมกราคม พศ 2568 นะคะหมอมินจะมาแรนดอมอาการของเขาคนนั้นที่คุณนะคะกับเขาต่างคนต่างเงียบกันไปนะทุกคน อาการเขาเป็นอย่างไร มาอัปเดตพลังงานความรู้สึกเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในเวลานี้นะคะ ดวงที่หมอมินจะแรนดอมมือนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศนะคะ ทุกคนคุณไปแทนเพศเอาเอง ดูได้ทุกราศีนะคะ ตรงนี้ เพียงแต่อย่าเอาการดูดวงสุ่มนะคะทุกคน ดวงสุ่มดวงแรนดอมทั่วๆไปนี้ ไปยึดมั่นไปถือมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่าง บางท่านอาจจะตรงมากบ้าง แต่คงไม่ได้ไปตรงทุกอย่างทุกแง่ทุกมุม บางคนอาจจะตรงน้อยหน่อย บางท่านไม่ตรงเลยด้วยซ้ำสำหรับบางคลิปนะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้เป็นแง่คิดไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่เลย ก็เลื่อนผ่านข้ามไปนะคะ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ ก่อนอื่นเนาะมาดูคุณก่อนนะว่าคุณเป็นอย่างไรก่อนนะคะ นะไพ่สำรับใหม่ คุณก่อนนะหนึ่งถ้วย บางท่านกำลัง นะคะ คุยหรือดิวหรือมีปัญหากับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตรงนี้ คุณดูหนึ่งถ้วยของคุณนะคะ แน่นอนแหละคุณกำลังก้าวสู่สิ่งใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ค่ะทุกคน ตรงนี้ นะ หนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่นะแม่หมอเคยบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดหมายถึงการเริ่มต้นรักตัวเองก่อนนะทุกคนตรงนี้หนึ่งถ้วยนะคะ มาดูใบต่อมานะ บางคนอาจจะกำลังมีใครเข้ามาเริ่มต้นใหม่หรือเปล่านะคะ10ไม้เท้าค่ะทุกคนเนาะ ช่วงนี้งานเยอะเนาะภาระ หน้าที่เยอะบางคนเป็นเสาหลักครอบครัว นะคะ เราแบกทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาค่ะทุกคน มีความรักทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนี้เพราะอะไรเพราะเรารักนะโยกกันหนึ่งถ้วยเนาะ เรารักจนล้นออกมาหมายถึงที่ผ่านมานะรักด้วยความจริงใจค่ะทุกคนทั้งที่เราอ่ะมีถ้าหนึ่งถ้วยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เห็นไหมอันนี้คือบ้านแน่นอนล่ะค่ะความรักนี้บางคนอาจจะเป็นสถานะแฟน บางท่านเป็นครอบครัวหรือคุณคบกับเขาคุณผูกพัน แล้วความรักความผูกพันไม่ว่าสถานะไหนที่หมอพูดตะกี้ ทุกคนก็คืออยากประคับประคองอยากไปให้ถึงฝั่ง นะคะแต่กลับกลายเป็นว่าเอ้ยทำไมฉันต้องมาหนักคนเดียวเหนื่อยอยู่คนเดียวพยายาม แบกทุกอย่างอยู่คนเดียวก็ได้อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคุณอาจจะคุยหรือดิวหรือมีประเด็นกับธาตุไฟ คิงถือเหรียญค่ะนะคะ King of Pentacles ธาตุดินกันพฤษภมังกร ความรักความสัมพันธ์นี้ หมอว่า นิ่งจริงด้วยค่ะ ตามที่ไพ่ขึ้นมาเลย ตามที่หัวข้อออกมาเลย นิ่งเงียบ ตัวเราก็เริ่มนิ่งแล้วนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณแบกมาแล้วนะคะ ไพ่ไล่เรียงเนี่ย ตอนนี้แม่หมอว่า คิงเหรียญเนี่ยนะคะ คุณเคย support ด้วยนะบางท่าน ดูแลใส่ใจ ให้ความรัก ให้ความ ซื่อสัตย์ ทั้งที่เราก็เป็นคนที่เก่งมีเสน่ห์ค่ะทุกคน แต่เรารักเดียว เวลาหนักเวลาเหนื่อยเป็นเดิมแบกเนี่ยเห็นไหมคะ เราก็เลยหนักเหนื่อยอยู่คนเดียว เพราะแบกความสัมพันธ์ แต่ณตอนนี้หมอมินว่าสิ่งที่คุณทำเห็นไหมคะ คุณทำมาหมดแล้ว เต็มที่แล้ว 10 นี้เต็มเลยนะคะ นะหมอมินว่าคุณเลือกที่จะนิ่งเหมือนกัน นะคะ พอนั่งนิ่ง ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีใจหรือหมดรักนะ เราก็รัก ยังคิดถึง แต่ว่าเราเลือกที่จะ นิ่งมากกว่าทุกคนเหนื่อยมาเยอะแล้ว นะ อาการ คิงถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ ตรงนี้ คุณอาจจะดิวเนาะกับธาตุน้ำบางคนคุยกับพ่อแม่แม่ไม้นะได้ด้วย ความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งกำลังคิดถึงคุณก็ได้ ทุกคน แต่ว่าเป็นสภาวะที่คุณกับเขาต่างนิ่ง คุณเห็นเรือข้างหลังไหม นะออกจากท่าไปนี่แม่มองว่าคุณกับเขาน่าจะห่างกันออกมานะมาดูใบต่อมา ก้าวไม้เท้าเจ็บมาหนักเนาะเสียใจมาเยอะผ้าพันก๊อตนะวนหัวเนี่ย คือเราสะบักสะบอมเจ็บมาเยอะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเรารักแล้วเราเลือกที่จะถือเขาไว้ที่ผ่านมาอย่างมั่นคง แต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณน่าจะมีกำแพงกับคนคนนี้นะคะทุกคน หรือเริ่มมีกำแพงกับใครที่เข้ามานะคะ ถ้าเขาต้องทุ่มเทเขาต้องดีจริงๆนะ เราถึง จะตัดสินใจคือเราจะดูใครก็คือดูว่าการกระทำเขาทำ กับเราแบบไหนนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ไม่ได้แปลว่าคุณอยากโสดหรอกนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงเราเจ็บเราเสียใจเราเลยเรามีกำแพงโดยเฉพาะคนเดิมๆ บางท่านอาจจะเป็นการบล็อกกันไปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ควีนเหรียญไพ่ออกมาเหมือนกันเลย บางท่านเนี่ย บางอย่างคุณอาจจะเหมือนกันนะคะ ทุกคนเหมือนกันมากจนเกินไป เช่น บทเราจะพูดเราก็พูด บทที่เรา รู้สึกว่าเรามีอีโก้เหมือนกันนะคะ เพราะคิดว่าเราก็มีดี ทุกคนมีดีหมดนะ ทุกคนแม่หมออยากบอกนิดนึงนะคะ ตรงนี้มีดีทุกคน นะ เพียงแต่เราจะมองเห็นข้อดีของเราไหม และทุกคนก็มีข้อเสีย แล้วเราจะมองเห็นไหม แล้วก็พัฒนา นะคะ แก้ไขสิ่งที่มันเป็นข้อเสียของเรานะทุกคน หมอมินว่าไพ่เนี่ยคือเราทั้งคู่ต่างคนต่างคิดถึงกัน เพียงแต่เราต่างคนต่างนิ่ง นะคะเขามีมาดมีทรงมีฟอร์ม เราก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ใช่เลยหมอ เราเหนื่อยแล้ว เห็นไหมแบกทุกอย่างแล้ว เราพอละ เขานิ่งเราก็เลือกที่จะนิ่งเหมือนกัน เราพอดีกว่า เราเจ็บมาเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นได้นะทุกคน คุณเจ็บมาเยอะ นะคะ บางท่านอาจจะมีคนใหม่ๆมาดิวเราด้วยซ้ำนะคะ มาดูกันฝั่งเขานะ แต่เราอาจจะยังไม่ได้เปิดใจเท่าไหร่นะคะ เราเคยเจ็บมาเนาะ นะอาการของเขาคนนั้นนะที่คุณทั้งคู่นี่แหละต่างคนต่างนิ่งเนาะ มาดูฝั่งเขานะคะ ไม้แรกเลย9เหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะโลกส่วนตัวสูงนะทุกคน ตรงนี้นะ ตอนนี้กำลังชมนกชมไม้หรืออยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเอง นะถามว่ามันมีความรู้สึกเหงาบ้างไหมมีมันไม่เต็ม10นะแต่ถ้าเป็นบ่งบอกสถานะหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ มีหน้าที่การงานการเงินค่อนข้างมั่นคง นะคะบางครั้ง9เหรียญนี้หมายถึงว่า เป็นเกี่ยวกับนะคะระบบราชการนะคะออกมาก็มี เงินเกษียณกินก็ได้นะทุกคนหรือ9เหรียญเนี่ยถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานเกี่ยวกับอสังหาก็ได้ นะคะหรือเป็นคนที่หาเงินเก่งมั่นคงแต่เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีโลกส่วนตัวสูง นะคะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีใครเข้ามานะแต่ตัวเขามากกว่าอาจจะเหมือน ยังไม่ได้พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์กับใครต้องดูใบต่อมานะคะอันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกรแม่หมอขอขยายไพ่ต่อมา8ถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกบางคนเป็นความรักที่อยู่ทางไกลไหมคะ หรือถ้าใกล้มันก็เหมือนห่างไกล ความรู้สึกนี้แม่หมอว่า คุณเห็น8ถ้วยที่เรียงรายอย่างดีไหม แปลว่าเวลามีความรักคุณเห็นเป็นคุณ10ไม้เท้าก่อนหน้านี้เนาะ คุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเวลาเราทุ่มเทให้กับความรักมากๆหรือเรารักสิ่งใด เราสร้างสรรค์สิ่งนั้นด้วยทั้งแรงกายแรงใจไม่มีทางที่เราอยากจะเดินหันหลังจากสิ่งที่เรารักหรอกค่ะนอกจากเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันว่างเปล่ามันไม่เติมเต็มให้เราในสิ่งที่เราทุ่มเท เราเสียใจอย่างหนักเราถึงหันหลังมา แต่ณตอนนี้นะคะถ้าเป็นเขาหันหลังออกมาแม่หมอว่าตอนนี้เขากำลังคิดและทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่กับตัวเอง มาดูใบต่อมานะ The Fool นะบวก9เหรียญเนี่ยรักอิสระเลยเนาะ นะหรือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนั่นแหละ The Fool อาชีพอะไรได้บ้างงานหนึ่งฟรีแลนซ์ได้ด้วย The Fool นะฟรีแลนซ์ได้ด้วยนะ เจ้าของกิจการก็ได้หรือ นะคะเป็นศิลปินดารานักร้องยูทูบเบอร์ได้ด้วยนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะชอบหรือนักเดินทาง นะแต่ถ้าไม่ใช่ตรงนี้แปลว่าตัวเขาตรงนี้แม่มองว่าคุณกับเขาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ นะคะเพื่อมาทบทวน ในความรักความสัมพันธ์เนาะมาดูใบต่อมา3ดาบ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ แม่หมอว่าลึกๆเขาก็เจ็บ นะหนึ่งนะสามดาบเป็นไปได้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจกัน สองสามดาบเป็นไปได้ว่ารักเราสองสามคนในความสัมพันธ์ นะคะแล้วก็ แยกย่อยมาอีกเนาะเขาอาจจะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือ เราเข้าไปโดยที่เขาอาจจะยังมีใครบางคนที่ยังไม่เคลียร์หรือความสัมพันธ์เขาไม่ได้ชัดเจนนะคะทุกคนได้ด้วยนะ ตรงนี้แต่แน่นอนละค่ะแม่หมอว่า คนนี้ก็รู้สึกเจ็บและก็เสียใจอยู่ลึกๆนะแต่ตอนนี้เหมือนตัวเขาอยู่กับตัวเอง มาละเจ็ดถ้วยค่ะทุกคน คนคนนี้แม่หมอว่าเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์อยู่นิ่งๆเขาก็มีคนเข้าหาก็ได้นะ หรือเป็นคนที่โดดเด่นในสายโซเชียลนะคะ เนาะ นะอยู่ในท่ามกลางคนหมู่มากหรือ ถ้าเกิดเล็กๆในกลุ่มเพื่อนฝูงเขาก็เป็นคนโดดเด่นก็คือมีตัวเลือกเยอะ บางคนถ้าคุณไปเจอใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่ได้ชัดเจนกับเรา นะแถมมีคนเข้ามาเยอะๆบางทีเราอาจจะเลือกที่จะหันหลังให้ก็ได้นะทุกคนตรงนี้นะคะแต่อย่าลืมนะคะเจ็ดถ้วยมันเป็นแค่เงา นะคะตรงนี้เข้ามาเยอะๆแต่ไม่ได้มีความชัดเจนเหมือนกัน นะคะ มาดูใบต่อมานะคะ คิงถือไม้เท้าเจ็ดถ้วยอาชีพอะไรอาหารการกินก็ได้นะเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ได้คิงถือไม้เท้าคิงถือไม้เท้าทำอาชีพอะไรก็ตาม นะคะเขามักเป็นคนที่ขยัน ทุกคนออกแนวบ้างาน แต่หุ่นนักกีฬานะคะแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาตรงนี้ความรักความสัมพันธ์แม่หมอว่าคนคนนี้ที่เลือกที่จะนิ่งกับคุณไปนะถ้าเป็นเรื่องสามดาบเนี่ยนะบางคน อาจจะเพ้อไผไปพูดไปคุยหรือ แอบทำอะไรลับหลังเราเคยโกหกแม่หมอว่าณตอนนี้ทำไมตัวเขาโสดล่ะคะ นะคะ อาจจะมีคนคุยบ้างแต่มันไม่ได้ใช่สำหรับเขา เขาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะทุกคนมากกว่านะเรื่องงานเรื่องเรียนแล้วแต่เป็นบริบทไหนของแต่ละคน มาดูต่อนะคะตรงนี้นะ The World คนเกิดวันเสาร์บางคนคุยกับคน ไกลคนละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐคนละประเทศ หรือบางคนคุยกับคนต่างชาติไปเลย The World นะคะทุกคนแม่หมอว่า ต่างคนต่างนิ่งกันมา ให้ เขาทบทวนหรือเราต่างทบทวนในความรักความสัมพันธ์ว่าเราต้องการอะไร มันเป็นบททดสอบของจักรวาลก็ได้นะคะบางคนเก่งมีความสามารถ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนตรงนี้แม่หมอว่าไพ่ใบนี้เห็นไหมการเดินทางของเขา The Fool เป็นเลข0นะคะใบแรกจนถึง The World ใบสุดท้ายใบที่21เนี่ย นะความคิดของเขาเริ่มตกตะกอนความคิดนะต่างคนต่างอยู่ให้รู้ว่าเขาต้องการอะไรให้เติบโตทางจิตวิญญาณนั่นแหละค่ะ ถ้ารู้ว่าเราไม่ได้ต้องการกันละกันก็ต่างคนต่างไป แต่ถ้ายังต้องการอยู่นะคะแม่หมอว่ามีคนที่คิดถึงคุณเนี่ยแอบเจ็บด้วยนะแต่เก็บอาการ มาแล้ว7ดาบอย่างที่หมอเคยพูดนะ3ดาบ7ดาบมา คนคนนี้นะคะทุกคน1นะ7ดาบเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องอาจจะหนีปัญหาถ้ามีปัญหาแล้วไม่ค่อยแก้ ถ้าไม่ใช่ประเด็นนี้แน่นอนละค่ะ เขาทำอะไรลับหลังคุณอาจจะเคยโกหกคุณไว้ แอบแชทแอบคุยแอบทำอะไรลับหลังเราค่ะทุกคนตรงนี้ นะตรงนี้นะแต่อย่าลืมนะความแอบความลับไม่มีในโลก มาดูใบต่อมานะทำอะไรลับๆล่อๆเห็นไหม Judgment ขึ้นมาแม่หมอพูดถูกเลย The Judgment เป็นไพ่ของเวรกรรมนะตรงนี้เวรกรรมไม่ใช่อยู่ๆใครมาสร้างเวรสร้างกรรมอะไรให้เรานะคะเวรกรรมคือกรรมนะทุกคนกรรมหมายถึงการกระทำพฤติกรรม ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดีใจก็ดี นะทุกคนมันก็ล้วนเป็นผลจาก การกระทำนั่นแหละค่ะตรงนี้ได้ด้วยนะ แม่หมอว่าตอนนี้ตัวเขา ทำสิ่งใดไว้มันจะย้อนสอนหาเขา หรือหาเราทุกคนทุกท่านนะคะทุกคน นะคะตรงนี้ แม่หมอว่า นะคะแล้ว Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของ การตกตะกอนความคิดได้ด้วย The Fool บวกไพ่ The World ออกมาเนี่ยนะคะ กำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างหรือ Judgment หมายถึงการตื่นรู้ได้ด้วย มีใครบางคนความสัมพันธ์ที่นิ่งห่างไป แม่หมอว่าเขาอยากรื้อฟื้นเห็นไหมคะอันเนี้ย ตื่นมาจากหลุมศพนะคือมีใครบางคนน่ะความรักแน่นอนละนิ่งมากๆก็หมายถึงการจบก็ได้มีใครบางคนอยากรื้อฟื้นบางอย่างกับคุณเริ่มตกตะกอนความคิดเริ่มคิดได้ว่าสิ่งที่ผ่านมาเขาทำอะไรณตอนนี้แม่หมอว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวมันไม่ได้เติมเต็มชีวิตก้าวออกมาจาก คุณหรือเราต่างคนต่างอยู่นะคะ ทำให้คิดอะไรได้มากขึ้นคิดอะไรได้กว้างขึ้น5ดาบบางคนบอกแม่หมอไม่ได้เป็น เจ้าชู้อย่างเดียวนะบางคนบอกว่าไม่ใช่เรื่องเจ้าชู้เลยแม่หมอเขาเอาแต่ใจดื้อรั้นดื้อนะคะไม่เคยยอม แต่ตัวเขาตอนนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ชอบเอาชนะแต่ตัวเขาเห็นไหมคะทุกคนทิ้งดาบแล้วเขาก็พะวงนะดู ละล้าละลังอยากมาง้อจะง้อดีจะคุยดีไหมหรือบางท่านเป็นเรื่องนี้เลยค่ะทั้ง ทำอะไรนะคะลับหลังเราแล้วเขาไม่เคยยอมรับผิดด้วยนะ5ดาบเนี่ย นะคะ The Hermit ชอบกันลัคนากันนะคะทุกคนคนคนนี้แม่หมอว่าหน้าที่การงานค่อนข้างดี นะคะตรงนี้นะเป็นคนเงียบๆเก็บความรู้สึกนะคะตรงนี้ บางคนเกี่ยวกับระบบราชการหรือตำแหน่งหน้าที่การงานโตนะอายุน้อย หรืออายุแค่ไหนก็ตามนะคะอาจจะเป็น เกี่ยวกับตำแหน่งเขานะที่มีคนให้การยอมรับ หรือตัวเขาตอนนี้นะคะแม่หมอบอกเลยถ้าไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพคือตัวเขากับคุณต่างคนต่างนิ่ง แต่เป็นการนิ่งที่คิดและทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างคุณเห็นไหมคะ The World แล้วก็นี่แล้วก็ Judgment ทบทวนว่าสิ่งที่ผ่านมาที่ผ่านมาหมายถึง5นาทีที่แล้วเมื่อวานนี้5วันที่แล้วเดือนที่แล้ว หรือจะเป็นปีที่แล้วบางคนก็คิดช้าตื่นช้า เห็นไหมคะเริ่มคิดได้อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็น ถูกหรือผิดนะคะทุกคนแต่อย่าลืมนะ คิดช้านะคะบางสิ่งบางอย่างที่ทำผิดไปแล้ว มันก็จะเป็นสามดาบที่เจ็บปวดและเสียใจ ของฝั่งที่โดนทำถูกไหมคะตรงนี้แม่หมอว่าคนคนนี้กำลังคิดและทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างกับเรื่องราววันวานวันเก่าที่มีกับคุณ นะคะตรงนี้ หนึ่งถ้วยนะคะ ขึ้นมาทั้งฝั่งคุณลึกๆแม่หมอว่าคนนี้ต้องการการให้โอกาสให้อภัยหรืออยากขอโอกาสคุณก็ได้ มาดูกันค่ะทุกคน เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณณเวลานี้นะ มาดูความคิดของเขานะคะ มาดูใบแรก เด็กเธอเรียนบางคนบางท่านคุยกับคนอายุ น้อยนะทุกคนหรือถ้าเป็นอายุเท่ากับคุณแปลว่าไพ่เพจนี้ความรักความสัมพันธ์มันไม่เติบโตไม่ว่าคุณจะทุ่มเทแค่ไหนถ้าคุณคุยหรือคบกับเขาเขาไม่เคยชัดเจนนั่นแหละค่ะ คนคนนี้เขายังมองเหรียญที่มีค่าอยู่นะมีใครบางคนคิดถึงและอยาก พัฒนาหรือเติบโตกับความรักความสัมพันธ์นะทุกคนตรงนี้ มาดูใบต่อมาเนาะเขาคิดยังไงคุณอีก สองถ้วย หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณนะอ่านตามไพ่เลยนะ มีใครบางคนคิดถึงคุณ อยากกลับมาปรับความเข้าใจ ถ้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งนะ หรือความรักความสัมพันธ์นี้เขาเพิ่งรู้ว่าเขารักคุณมาก ก็ต่อเมื่อความรักนี้เขาทำผิด ทำสิ่งที่ผิดพลาดกับคุณแล้วมาตื่นรู้ทีหลังค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ คิงถือไม้เท้าคนคนนี้ไม่อยากนิ่งเงียบแล้วนะหมอมินว่าเขาอยาก take action ในความสัมพันธ์คืออยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์แล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
สามถ้วยนะคะความรักความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องหนึ่งรักเราสองสามคนอย่างที่หมอบอกนะคะตรงนี้ ถ้าคุณมีคนของคุณไม่ควรดึงใครเข้ามานะคะหรือถ้าเราเข้าไปโดยที่ เขามีคนของเขาก็ไม่ควรค่ะทุกคน ไม่ว่าเขาจะมีประเด็นปัญหากันนะคะตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นี้คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยหรือเขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะเป็นคนที่แบบอาจจะ เผลอไผลรักสนุกนะคะทุกคนตรงนี้แต่อย่าลืมนะคะ ความรักถ้าเกิดเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมามันจะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะตรงนี้มันก็มีคนที่เจ็บแล้วเนาะสามดาบออกมาก่อนหน้านี้ เดมิจิเชียนคนเกิดวันพุธเขา กำลังคิดวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณนะคะอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจอยากจะวนกลับมาคนคนนี้มีแผน ความคิดนะคะในใจจะพูดอยากจะคุยกับคุณไม่อยากนิ่งแล้ว เขายังเห็นคุณมีความสำคัญต่อเขาบางสิ่งบางอย่างเขาก็คิดว่าคุณก็คงนิ่งไปเหมือนกันบางคนเป็นรักทางไกลไหม นะคะอัศวินเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ หน้าที่การงานค่อนข้างประสบความสำเร็จ หรือทำงานเกี่ยวกับรถก็ได้ค่ะทุกคนตรงนี้นะ การขนส่งนะคะ ตรงนี้ได้ด้วย เหรียญทองที่เขาถือในมือแม่หมอว่าเขาอยากนำเหรียญนี้มาให้คุณ คิดถึงคุณ หรือบางคนคิดถึงเรื่องอยากพูดอยากคุยอยากเดินทางมาเจอ ถ้าหมายถึงรู้จักบ้านช่องนะคะ ถ้าไม่รู้ก็คืออยากพูดอยากคุย แต่ค่อนข้าง คิงเหรียญนะลักษณะ ปากหนักอะฟอร์มเยอะค่ะทุกคนค่อนข้างมีอีโก้นะ หรือเขาเป็นคนเก็บความรู้สึกคิงเหรียญเนี่ย นะหรือเขาอาจจะคิดว่าคุณก็คงนิ่งไปเหมือนกันได้ด้วย นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอคิดไปแม่หมอว่าเขาก็คงรู้ตัวแล้วว่าเขาเคยทำอะไรที่ผิดพลาดกับคุณ เคยโกหกไว้ นะเคยทำอะไรลับหลัง เคยทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะทุกคนทำให้คุณเสียใจนะ ตรงนี้นะคะ ห้าไม้เท้าบางทีมันเป็นปัญหาเรื้อรัง ของเขาได้ด้วย หรือเขาไม่เคยยอมรับผิด ห้าไม้เท้าเนี่ยบางคนเป็นเรื่องคนหมู่มากมาวุ่นวายทำให้เราแตกหักกันออกมา หรือเป็นเรื่องทัศนคติเราไม่เคยตรงกัน นะคะและแม่หมอขอขยายอีกนิดนึงนะบางคนทำผิดกับคุณเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าจับได้ไม่รู้กี่รอบแล้วให้อภัยไม่รู้กี่ครั้งก็ได้นะปัญหาเรื้อรัง เพียงแต่จะเป็นปัญหาประเด็นไหนเท่านั้นเอง นะคะ6เหรียญคุณเป็นคนที่ support เขาทุกอย่างเนาะให้เงินบางคนให้ใจให้ความรู้สึกดีๆให้ความรักถ้าท่านใดไม่ได้ support เงินก็คือ ซื้อเสื้อผ้าหน้าผมดูแลใส่ใจหรือเราเป็นคนที่ให้ก่อนค่ะทุกคน มันเป็นปมเรื่องความรักมันไม่เท่าเทียม หรือเขาค่อนข้างเอาเปรียบคุณ หมอมีนพูดนิดนึงนะคะถ้าบางท่านเป็นเรื่องที่คนที่เข้ามาเนี่ยที่ผ่านมา อายุแตกต่างกับคุณมากๆไม่ได้แปลว่าอายุน้อยกว่าเราแล้วเขาไม่ได้รักเราไม่ใช่นะคะ มันขึ้นอยู่บริบทไหนคุณย่อมรู้ดีกว่า หมอมินหรือนักพยากรณ์นะทุกคนตรงนี้ คนที่อายุน้อยมากๆถ้ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ถ้ามาขอแต่เงิน ให้เราช่วยเหลือนะคะโดยที่ไม่ได้มีใจแอบทำอะไรลับหลังเรามาตลอดคุณก็ พิจารณาเอานะคะว่าเขากลับมาเพราะเรื่องเงินทองไหม ได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ หรือถ้าความรักความสัมพันธ์บางคนนะคะ เนี่ยแหละสองถ้วยนะคะคุณรักเขาเขาก็เคยมีใจให้กันและกัน เขายังคิดเรื่องสิ่งดีๆที่คุณเคย support เคยดูแลหลายสิ่งหลายๆอย่างแต่เขาทำเรื่องวุ่นวายสร้างแต่ปมปัญหาให้คุณมามากมาย แม่หมอว่าตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงเขาก็รู้สึก ผิดแต่เนื่องด้วยแบบลักษณะที่ฟอร์มเยอะมีอีโก้หนักด้วยนะคะ หรือคุณก็นิ่งไปด้วย แล้วเขาก็คงปิดกั้นคุณ นะคะ มีกำแพง นะหรือที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรามีปมแล้วเรา ตัดบทกันไปหรือเปล่าคะตรงนี้ได้ด้วยแล้วเขาก็เคยเอาชนะ บางท่านเป็นเรื่องนะหัวร้อนใจร้อนชอบเอาชนะคุณนะคะได้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะเขารู้นะว่าเขาเจ้าเล่ห์กับคุณ นะคะเจ้าเล่ห์กับคุณมากๆเนี่ยเอาเปรียบคุณด้วยเนี่ยนะคะอ๋อ นะคะใบนี้ออกแล้วนะคะทุกคนแม่หมอขอหยิบเลยแล้วกัน The Moon ชาวมีนลัคนามีนคนเกิดวันจันทร์5ถ้วย พอมาคิดได้ตอนนี้นะคะแม่หมอบอกเลยพอมาคิดได้ตอนนี้จะรู้สึกผิดทุกคน รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจ นะคะทุกคนคิดอะไรขึ้นมาเรื่องราวเก่าๆแล้วเขาจะรู้สึกเสียดายเสียใจรู้สึกผิด ก้มหน้าร้องไห้นะคะยืนเนี่ยมองถ้วยที่มันล้มแปลว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันพังไปแล้วมันล้มไปแล้วเพราะผลงานเขาที่ไม่ค่อยน่ารักนั่นแหละค่ะ The Moon เป็นสภาวะที่ทุกข์เศร้าและคิดหมกมุ่นแต่เรื่องคุณ เรื่องราวที่ผ่านมานะคะว่าเขาทำผิดอะไร หลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้ามาตอนนี้ไม่แน่คุณอาจจะห้าไม้เท้า ห้าดาบเนี่ยคุณคงไม่เอาหรือเปล่าได้ด้วยเพราะเขาทำอะไรที่ผิดต่อคุณไปเยอะอะทุกคน นะใจลึกๆนะคะแม่หมอว่าเขายังมีใจให้คุณ นะค่อนข้างสับสนและฟุ้งซ่านนะคนคนนี้คิดเยอะโดยเฉพาะยิ่งช่วงห้วงเวลาค่ำคืน คิดถึงคุณนะคะหมกมุ่นเนี่ยแหละเรื่องสิ่งที่มันผิดพลาดของเขาเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ก้าวไม่เท้านะคะแน่นอนละเขาคงรู้ตัวว่า คุณกับเขาน่าจะเจ็บและเสียใจกันออกมาแต่ลึกๆเขาก็ยังรักคุณนะทุกคน ตรงนี้ นะแต่หมอมินว่า ไม่กล้าสู้หน้านะก้าวไม่เท้าเนี่ย ถ้าคุณทั้งคู่ต่างคนต่างเจ็บและเสียใจ นะคะ บางคนเป็นเรื่องทะเลาะกันตลอดเวลาบางคนเป็นเรื่องทั้งเคยทำอะไรลับหลังคุณแล้วเขาไม่เคยยอมรับผิดแล้วห่างกันออกมานะคะตรงนี้ เขารู้สึกผิดและเสียใจค่ะแม่หมออ่านตามหน้าไพ่แต่ ก้าวไม่เท้าแม่หมอว่าไม่กล้าสู้หน้าเหมือนคนแบบละอายแก่ใจลึกๆนะคะทุกคน คุณดูแลคุณใส่ใจคุณ support ทุกอย่างอะนะคะ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะทีนี้นะ เขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณณเวลานี้เนาะ ก่อนหน้านั้นมีแต่คิงถือไม้เท้าออกมานี่เป็นควีนถือไม้เท้าค่ะทุกคน คือ เมื่อไม่มีคุณแล้วเขาถึงรู้ว่าเขาขาดหรือสูญเสียคนที่เขารักไป มันเหมือนสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปเพราะไพ่ตีคู่มาตลอดเพียงแต่อยู่คนละฝั่ง นะคะตรงนี้ตรงนั้นคิงเลยนะคะอันนี้เป็นควีนถือไม้เท้า มีคนที่คิดถึงคุณมาก นะแต่ไม่กล้าสู้หน้า The Devil ชาวมังกรลัคนามังกรหรือคนเกิดวันพุธกลางคืน ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาผิดเองเขาลุ่มหลง เขาขาดสติค่ะทุกคน หรือเขาอาจจะหนึ่งเจ้าชู้ แต่ถ้าท่านใดที่มินบอกไปแล้วว่าความรักความสัมพันธ์นี้เราไปเจอคนที่มีคนของเขาแล้ว ทุกคนถ้าเขายังไม่เคลียร์เราก็ถอยออกมา คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ เขาบอก9เหรียญทุกคน สิ่งที่เขาคิดนะคะว่าเอ๊ะ เมื่อก่อนนะเขาก็มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่กลับกลายเป็นว่าตัวคุณทำให้เขารู้สึกของคำว่ารัก รู้สึกว่าไม่มีคุณแล้วมันขาดบางอย่างไป รู้สึกเจ็บปวดและเสียใจ เหมือนใจเขาโหยหาคุณมาตลอดนะทุกคนตรงนี้9เหรียญ นะ ตอนนี้เขาก็อยู่กับตัวเองชีวิตเขา อาจจะเป็นหลงผิดทางด้านความรักได้ด้วย หรือแม้แต่การใช้ชีวิตนะคะ หรือไปทาง เทาๆมืดๆอย่างนั้นนะคะ ผิดศีลธรรมอย่างเงี้ย หรือเขาไปเจอความรักที่ไม่ดี สี่เหรียญเป็นความรู้สึกที่เขากอดรัดคุณไว้มาตลอด ตอนนี้คิดถึงคุณและหวงแหนคุณ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันว่างเปล่า เบื่อเซ็งทุกอย่างไม่ได้มีความหมายสำหรับเขา ไม่ว่ามีใครหยิบยื่นอะไรให้เขาก็ตาม นะตอนนี้นะคะ เขานึกถึงความอบอุ่นและความเติมเต็ม ถ้าคุณเคยอยู่ด้วยกันในครอบครัวเดียวกัน หรือเป็นแฟนหรือแม้แต่คุณทุ่มเทให้ ไม่มีใครทำให้เขาสามารถเติมเต็มได้เท่าคุณอีกแล้ว ทุกคน นะคะ ตรงนี้ นะคะเขาคิดถึงความสุข ที่มีคุณนั่นแหละ นะ เขาก็รอนะ รอโอกาสรอจังหวะที่อยากจะเข้าหาที่จริงเขาก็ เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆนะ แต่เพียงแต่ไม่กล้าเข้าไป คุณกับเขาอาจจะเป็นการบล็อกกันไปได้ด้วย หรือมีกำแพงนะทุกคน ตรงนี้นะคะ แปดไม้เท้านะคะทุกคนไพ่สื่อสารขึ้นมาฝั่งเขาเนาะ ใครบางคนจะอดรนทนไม่ไหว อยากพูดอยากคุยอยากทักทายคุณมากำลังหาโอกาสจังหวะ กำลังเตรียมคำพูดที่แบบ พูดยังไงดีนะคะทุกคน มีคนบางคนอยากขอโทษคุณ อยากพูดนะคะ คุณคือชัยชนะของเขา เขาบอกเขาไม่เคย เอาไม้นะคะ ไม้นี่คือชอบมากอกชัยชนะ ไม่ว่าคนที่อยู่ข้างกายเขาปลื้มเขาแค่ไหน แต่เขาไม่เคยมีใจให้ใครมากมายเท่าคุณอีกแล้ว นะคะ ตรงนี้ ดึงดาบ เขาชัดเจนแล้วนะว่าเขาต้องการอะไร เขารู้สึกอย่างไร ใครบางคนกำลังเคลียร์อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วกลับมาชัดเจนกับคุณ หรือตัวเขาชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการอะไร ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกคนสำหรับการติดตามและรับชมคลิปแรนดอมของหมอมิน ดูดวงส่วนตัว ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ ค่าดูแม่หมอก็พิมพ์ทิ้งไว้แล้วนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ